ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีมาอยู่กับช่องโยชิเทนะคะกับเกม Totally Accurate Battle Simulator นะคะกับ อี บี ดี อี บี ดี เอ่ออืมอ่าโอเคนะทุกคนเราก็มาต่อกันที่แคมเปญนะคะ challenge นะคะ เล่นไปไม่เท่าไหร่เลย มีคนแนะนำอะไรมามากมายนะคะ เกี่ยวกับการเอ่อที่ปลดล็อกอะไรนั่นใช่ไหมที่ระบบปัญหายากอะ่ะเออเดี๋ยวหนูจะลองหาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เล่นต่อกันเลย The Challenge โอ้ ผมจะเพิ่มเสียงในเกมให้ทุกคนได้รับฟังอย่างเต็มที่นะคะ เสียงแบบบางทีมันร้องอะ <laughs> Secret อ๋อ อันเนี้ยเหรอ ต้องดูใน map เหรอ อ๋อ หนูต้องไม่ยูหนูต้องไปดูใน YouTube ก่อนนะว่าตัวอย่างมันเป็นแบบไหนอะเออ จะได้รู้ ถ้าดูอย่างนี้แม่งดูโคตรยาก เออ ต้องไปหาดูใน YouTube นะคะ ว่าเขาหากันยังไงนะเผื่อมี โอเค ไม่มีไอตัวลากเลื่อน <laughs> ไอสามตัวนี้ <laughs> คือถ้าคลิปเนี้ยหนูแบบว่า อืม อย่างนี้เลยป่ะ <laughs> โอเคเราเลย <laughs> เอาอย่างเงี้ยเหรอพ่นไฟ เผา คือ Yoshitake เธอจะไม่คิดอะไรแล้วเหรอ ต้องเผาอย่างเดียวเลยอ่ะมันง่ายอ่ะไหนดูแบบนี้มีอะไรเปล่ามันจะเป็นยังไงเนาะอู้นี่ปะนี่ปะนี่ปะเฮ้ยนี่ปะทำไงอ่ะทำไงกับมันอ่ะมันใช่ไหมอ่ะใช่วะมีป้าอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมอ่ะต้องทำไงอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวหนูแคปไปดูเอ่อก็บอกว่าให้มองไปใกล้สิ่งต่างๆอันไหนที่มีแสงสีทองออกมาอันนั้นแหละแต่ต้องมองใกล้ๆถึงจะเรืองแสงแล้วถ้ามันเรืองแสงเราก็จ้องจนมันหายที่ผ่านแล้วมันไม่เห็นเรืองแสงเลยอันนี้ปะหรือไม่ใช่วะพี่เองปะโอ้โอเคมาเล่นต่อดีกว่ามามี <laughs> หนูเห็นแมมมอสและเจาะหน้าถ้ำแต่ว่าหนูจะเอา มีพันห้าเองเหรอเอาดากอนนะคะแล้วก็นูไฟเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าใครจะมาอีกบ้างนะมีข้างในมาอีกเปล่า อ๋อนัวไม่ใช่แหละมันของตกแต่งแมป ดูสิว่าน้องจะตายไหม น้องคนเดียวเนี่ย เรียบร้อย <laughs> เราจะอย่างนี้ดีไหมใช้ไฟเผาอย่างเดียวไม่ต้องคิดแล้วไม่ต้องคิดแล้วนะโอ้อันนี้หนูก็น่าเผาจังเลยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยแต่มันมีไอไอกาว่ะเอ่อน้องเคียวด้วยโอ้ตายหนูจะเอา อืมตีมึนเขาให้มาสามพันห้านะคะหนูเอาตีมึนมาสามคนแล้วก็ยิงไกลเนี่ยหนูขอเป็น <laughs> หนูขอเป็นอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยววะนี่ <laughs> ยิงไกลนะคะหนูเป็นคนนี้นะคะแล้วก็คนที่จะมาแทงข้างหน้าเนี่ยนะคะรับน้องขวานนะคะไม่เอาดีกว่าไอ้นี่ไอ้ขวานนี่มาพันห้าเลยสามร้อย berserker เหรอ ไหนลองดูนะคะ อ่า ข้างหน้าเขามีทหารฟางอยู่นะคะ มาพี่ขวัญสู้กับน้องเคียว นี่ น้องเคียวโดนลุมสกรรมนะคะ โดนทุบตอนนี้นะคะ ดูซิว่า พี่ขวัญนะคะ น้องเคียวไปแล้วหนึ่งน้องเคียวไปแล้วหนึ่ง นะคะ ไอ้นี่ก็ reload ช้าเหลือเกินนะคะ น้องขวัญอ้าว หยิบ หยิบแล้ว หยิบพายแหละ นี่ งูกัดมันงูกัดมัน เหลือแค่ไออีกาคนเดียวนะคะตอนนี้ ธนูงูยา ชนะเหรอ ชนะได้ไงอ่ะเออ ขาดใจ <laughs> โอ้ยตกระกำลำบากเหลือเกินโอ้คุณคุณนั้นเนี่ยเหมือนเคยเล่นแล้วเลยสองพันหรอ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแต่มันมีกาดนะเว้ยมีกาดสองชั้นเลยอะไม่ได้เหรอ เฮ้ยชีวิตหนูไม่ต้องคิดอะไรแล้วค่ะหนูเป็นคนโง่เรื่อง puzzle นะคะวันนี้นะคะเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะแค่นี้พอนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเขาเรียกว่าการเล่นแบบสิ้นคิดปะวะแบบพี่เล่นอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าโอ้โหหน้าเผาจังเลยอ่ะมีกะมันอยู่รวมๆกันหน้าเผามากเลยอ่ะทุกคนอย่าว่าหนูนะอย่าว่าหนูนะเอ้ยเอาเอาแบบไกลๆหน่อยเอาไกลๆหน่อยเดี๋ยวมันมันมีขวานคู่เยอะมากเลยอ่ะข้างหลังอ่ะดู เฮ้ยมันพุ่งมาไม่ได้แล้ว เออไอขวานนี่มันพุ่งได้นี่หว่า ไอ berserker โอ้ยโอ้ย เฮ้ยได้อยู่เปล่า เฮ้ยเหลือสองคนนิดเดียวนิดเดียว เอามันเผามัน เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว ยังได้อยู่เลย โดนกระทืบหนูชอบที่เวลาพอเขาเชือดมังกรไม่ไม่ได้แล้วเขาก็ลงมา จระเข้ฟาดหางแทนอ่ะโอ้ยขวัญคู่โอ้โหขวัญคู่เยอะแล้วมีให้สองพันเนี่ยนะบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วแวมไพร์นี่ทำอะไรได้หรอมันเข้าไปกัดหรอ skeleton archer แวมไพร์ทำอะไรวะอยากรู้อะลองดูดิเจ็ดคน เฮ้ยยิงค้างคาวโหเดี๋ยว มีกองกำลังอยู่ข้างหลัง โอ้จะไม่สู้ได้ไงอ่ะให้เงินแค่สองพันตายและมันดูท่าไม้ตายของเราก่อนนะคะธนูอ่ะ เผาไปก่อนเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ โกงจริง <laughs> ภาพนี้สวย อันนี้ปกคลิปปะเนี่ย โอ้โห พี่ทำไมเจอมังกรบ่อยจัง คนบอกโอ้ตายสิ้นคิดมาก ดูดิมันกองกองกันมันน่าเผามากเลยอะทุกคน มันก็จะว่าเคยเคยรู้สึกแบบว่าฟินว่าแบบว่าเวลาเราแบบว่าเล่นบับเบิ้ลอะไรเงี้ย แล้วก็ปะแปะปะแปะปะแปะอะเออ มันคล้ายๆกันเลยความรู้สึกเดียวกัน <laughs> เฮ้ยพันสามหรอพันสามเนี่ยนะ จะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย เออเฮ้ยหนูลืมดูเลยไอ อะไรที่มันปลดล็อกใช่ไหม ไม่มีสีทองทองเลยอะอันนั้นอะไรอะไม่ใช่ งงกับบางทีมันเป็นของตกแต่งอะเหลืออยู่สามร้อยเอาอันนี้มา เมดนะคะดู ดูดิจะได้ไหม <laughs> เอาเรียบ <laughs> นี่มัน โอ พี เกมนี้อ่ะมังกรมัน โอ พี น้องเคียวสามคนเนี่ยหนูจะลองนะคะในคลิปนี้นะหนูจะลองใช้ดากอนนะคะอย่างเดียวเลยดูดิว่ามันจะผ่านได้ทุกอย่างหรือเปล่ามันจะสู้ทุกคนหรือเปล่านะคะมา <laughs> เอานินจามาคนนึง เฮ้ยน้องเคียวโคตรถึก เฮ้ย น้องเคียวทนไฟค่ะ หยิบผายและโดนไอ้มึนห้าตัวไม่น่าไหว น้องเคียวทนไฟด้วย ทนไฟกว่าพวกทหารแบบว่าไอ้พวกทหารนี่มันถือกาดอีกอะอะไรวะน่ะโอ้ตายน้องเคียวมันถึกเกินเอา ไม่รู้จะเอาอะไรเลยอย่างเงี้ยอะไรดีอะสองพันพันพันห้าถ้าคนนี้คนเดียวจะไหววะลองดูดิ มันโดนตีมึนไปแล้วอะ น้องเคียวอย่างถึก โดนมึนนะนี่ เฮ้ยน้องเคียวตายเรียบร้อย แต่มันมึน โอ้โห ดูดิ เออ ไปฆ่ามัน I believe I can fly โอ้ยมันมีตีมึนน่ะงี้ต้องเจออันนี้ <laughs> ต้องเจออันนี้ไปฆ่าฝั่งข้างหลังนะแล้วข้างหน้าแล้วก็หาใครมาแทงสักคนหนึ่งหกร้อยหรอใครได้ปะเนี่ยไวเคอรี่เบอร์เซอร์เกอร์เบอร์เซอร์เกอร์พุ่งไปได้นะคะสองคนเหลืออีกร้อยหนึ่งเป็น farmer แล้วกัน <laughs> พุ่งเอา เล็งที่ไอตีมึน โอ้น้องเคียวโคตรถึกเลยดูดิ reload ช้ามากเลยแต่ดูงูเลย ไม่ไหวเหรอเนี่ย โอ้ไม่ไหว อะไรนะมีเคยมีใครเขาคอมเมนต์นะแบบว่าไอตัวล้วงหลังได้ Shadow Walker Shadow Walker ล้วงหลังได้ Evil เหรออันนี้เหรอ เอาว่าพวกล้วงหลังใช่ไหมเอามาเลยแล้วก็คนนี้จะมาต่อสู้กับน้องเคียวเหลือเก้าร้อยอ่ะนี่คืออะไรวะลืมร้อยหนึ่ง เฮ้ย เอา เร็วไม่พอเนี่ย เดี๋ยว Shadow Walker ไปไหนหมด มาแค่คนเดียวเองเหรอ ว้าเดี๋ยวเลย ลองดูดิ มันไม่ทันเหรอเนี่ยไอ้พวกตีมึนนี่มันมึนจริงว่ะคือแบบว่ามันมันมันอุ้ยมันโยนไวมากเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วจะผ่านไหมเนี่ยอันเนี้ยตีมึนก็ตีมึนวะ farmer โอ้โหเอาเอาตีมึนมาแค่สองพอเหลือแปดร้อยเอาน้องเคียวแล้วก็เหลือสามร้อยเอาเอ่ออะไรดีวะ healer healer เอา healer มา heal น้องเคียวนะคะอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้คัมภีร์นี่ก็โหดนะแต่พันหนึ่งเลยอะหา healer ไม่เจออะไรเนี่ยนี่อยู่นี่ ก็นักดาบมาสักคนนะ เออมึนก็มึนบ้าง เออเอาเลย มึนมามึนกลับอะ เฮ้ยน้องเคียวลุกน้องเคียว อีกนิดเดียว เฮ้ย น้องเคียวฆ่าสองเอ้ย ล้มไปหนึ่งว่ะ เออ โอ้โหไอ้พวกนี้มัน โอ พี จริงว่ะ ไม่ได้ทำไงดี เอ่อ พันห้าหรอหนูว่าเกมเนี้ยไอตีมึนอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงไอเชือกอะไพเรตอะเออดึงมาฆ่าโหดอยู่แล้วก็เอามันจะมีสไนอยู่นะยิงไกลอะสไนอยู่ไหนวะนี่ไงเอ้ยเออโอเคไว้แบบสอย fighter มาทำอะไรเนี่ย farmer มาคนนึงอะ ฆ่ามัน เล็งไอ โอ้โหเล็งไอ้ข้างหลังนี้ โอ้โหเดี๋ยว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 อันนี้คือไปไหนกันแล้วเนี่ย เออเฮ้ยดูเหมือนจะได้เปล่า เฮ้ยเฮ้ยยังสู้ได้อยู่ สามคน ดึงมา นี่ก็ reload นานแล้วเกินเด็กคุณพ่อคุณฮะยังอยู่ไหมเนี่ยมาสคิปเปอร์เฮ้ยเอาว่ะเดี๋ยวยิงอะไรของเขาวะยิงยิงมันเออนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้วนี่นะคะนึกว่าจะอยู่ด่านนี้ไปอีกนานแต่แล้วยูเลอร์เหรอแล้วก็มีโอ้พันสองให้ให้น้อยมากอย่างงี้ก็น้องตีมึนมาดิ โอ พี หรือเอาดากอนดีวะเอาลองลองลองน้องดากอนก่อนนะแล้วก็เราอยู่สองร้อยหรอธนูแข็งเดี๋ยวลองดูมันมี healer ด้วย <laughs> คืออยากเล่นไม่ไปด่านไวๆ ยิ่งคิดมากเลยโอ้โหเดียวไม่ไหวนะไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้นี่มันทำอะไรได้นะมันพุ่งมันพุ่งได้วะลืมว่ะขวานคู่ขวานคู่มันพุ่งได้ปะลืมลืมจริงนะเนี่ยหนูเอาดากอนมาก่อนนะคะอ่าแล้วก็สองร้อยสิบร้อยห้าสิบเอานินจามาอีกคนนึงเออลองดูลองดูก่อนลืมว่ามันทำอะไรได้ไอ้ขวานคู่ <laughs> มันจะสะดวกสบายเกินไปหรือ <laughs> พี่ไม่ต้องเล่นแล้วแล้วพี่เล่นแบบเนี้ยเอาใครขึ้นปกดีวะโอ้ยโอ้ยสี่พันห้าเฮ้ยมีตีมุนด้วยเหรอชิบหายละนินจานินจา reload ไวนินจา reload ไวเผามั่วเลยมังกรดูดิเผามั่วเลยเผาตรงนู้นโดนตีมึนเผามั่วเลยเผามันเออ <laughs> ว้ามังกรซุดหรอเฮ้ยซุดก็แรงอยู่นะให้มาสามพันนะคะหนูต้องดูในแมปด้วยว่ามีอะไรแบบเรืองแสงเรืองรองหรือเปล่าเออต้องไปดูก่อนนะคะว่าไม่ดูใน YouTube ก่อนว่าเขาทำไงกันตัดกำลังตัดกำลังก่อนเลยเฮ้ยซูดแรงอยู่ถึกอยู่เอาว่ะ <laughs> คลิปนี้ได้ไปหลายด่านมากเลยอะสามพันเหรอโอเคลี่มันบินได้มันจะไหวหรือเปล่า <laughs> มาเฮ้ยไม่ไหวเหรอโดนโบเคลี่ลุมโอ้ไม่ไหวว่ะไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ไม่ได้แล้วขอไปเลยหลังนี้ดูดิอีกทีหนึ่งนะคะ Shadow Walker นะคะอีกทีหนึ่งลองดูว่ามามาลอยหลังได้ได้จริงหรือเปล่าเออแล้วก็ Death Bringer ก็ดีนะถึกดีอันนี้อะไรตัวนี้อะไรไม่รู้นะลองดูไปลอยหลังอุ้ยโดนยำว่ะ ตายไวมากเลย มันตัวละสองร้อยอะมันถูก โอ้ไม่ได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 ้ ยากแล้วพอใช้มังกรไม่ได้เริ่มยาก <laughs> สามพันหกโอโนแมนเซอร์มานะครับคนหนึ่งอ่าลองดูดิ อุ้ย แปลงร่างเลย ตูม ยิงยิงยิง โอ้เฮ้ย ทำไมท่ามันเท่จังวะ ยิงมันเออ นัดเดียวจอดนะคะนัดเดียวจอด นี่ <laughs> อะไรเนี่ยบาริต้าแอนโอ้อันนี้มันแรงอยู่นะจริงๆแล้วอะนี่ครับ <laughs> เฮ้ยมันมีต่อไปไฟด้วย โดนโดนโดน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โนไฟนะคะแต่ว่าเมื่อกี้โดนบาริต้าโอ้โหอันเบลเลอร์เลย เกือบแล้วเหมือนกันนะเนี่ยโดนแบบสี่คน <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้โอ้มีโยนหินด้วยไหนเรืองแสงวะนี่อะไรอะใช่ปะนี่มันกองไฟใช่อะโอเค เฮ้ยโดนตายเลยเหรอ โดนไอ้ก้อนหินนี่ตายเลยจริง เหลือตัวเดียวนะคะ อุ้ย โอ้โหตายว่ะไม่ไหวไม่ไหวมี <laughs> มันมีคนไปหลอยหลังนะไอ้วอย Shadow Walker เนี่ยหนูมันใช้ได้จริงเปล่ามาสักสี่คนนะคะแล้วก็เอา Red Bringer มานะแล้วก็นั่นแหละ มันใช้ได้จริงเปล่า มันไปฆ่าได้จริงไหมได้ฆ่าได้สักตัวไหม คือมันตายง่ายมากเลยอะ เอาว่าอุ้ย มีดบิดเลยเหลือใครเนี่ย โอ้โห โดนอัดหน้ายังอยู่อีกเหรอ มา เอ้ย ชนะได้ยังไงวันนี้งงมาก <laughs> โอ้โห สี่พันเหรอ ชอบว่ะ เรียบเรียบ ไอ้นี่ไอ้ยิงงูนี่หว่าโดนงูกัดปะเนี่ย เรียบร้อยไปผ่านด่านอย่างไวอะเอาแยะวอลคิรี่มัน แพ้ทางว่ะเอาอะไรดีวะสองพันห้าเอ่อไอ ไอตัวซุดเท่าไหร่นะซุดสองพันเอาซุดมาคนหนึ่งมัสกิเทีย reload นานมากเลยไอปืนยิงไกลเนี่ย โอ้ย โอ้ยสุดโดนลุมไม่ไหวเอาใหม่เลยอ่า สองพันห้า กับตันเนาะเวิร์กเวิร์คลี่มันเยอะมากเลยอะไม่เอาเอานี่สามคนเหลือร้อยหนึ่งลองดูนะคะ Berserker นะคะ โอ้โดนโบเคลี่ The King ฟาดมัน The King ถึกอยู่ ไม่รู้จะทำแล้วอะ โบเคลี่มันโอ้โห คือมันพุ่งเป้าไปที่ที่คนข้างหน้าดิก็เลยแบบว่าโอ้ โอ้ย โอ้โห เฮ้ย The King มันอยู่ปะเนี่ย โอ้ ไม่นะ มา ลองดูอีกสักทีหนึ่ง มันพุ่งเป้าไปทางเรือนะคะแล้วก็ เฮ้ยดูเหมือนจะได้ปะวะ อีกทีนึง ตุ้ม เป็นมนตุ้ม เฮ้ย ได้ที่สุดโดย คิดว่าจะไม่จบซะแล้วคลิปนี้ โอเคแล้วทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนแล้วโหด่านสุดท้ายเอาเรื่องอยู่หาวิธีมากมายไก่กองโอ้ยปวดหลังเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะใครที่ติดตามคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวหนูจะไปหาวิธีมาดูนะคะว่าใน ไปหาวิธี YouTube ว่าเขาหากันยังไงนะคะไอ secret นะคะอาวุธ secret เนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะคะโอเคเจอกันในปีหน้านะคะบ๊ายบาย